หนู หมอบอกว่ารักษาได้นะลูก ของหนูอ่ะ เนี่ยที่หนูเป็นเนี่ยลูก หมอบอกว่ารักษาได้ แต่ว่าต้องใช้เงินประมาณ 6,000 นะลูก แม่ไม่มีเงินเลยลูก นะ เงินแม่ไม่พอ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวแม่จะลองดูหาคนใจบุญนะ ช่วยกันบริจาคให้หนูนะ นะลูกนะ ช่วยต่อชีวิตให้หนูไม่งั้นหนูตายอย่างเดียวนะลูก นะ โอเคนะ เพื่อนๆคะ เคสเร่งด่วนค่ะ หมาตัวนี้ที่ว่ามดลูกเขาเป็นมะเร็งค่ะเพื่อนๆ ที่แพทไปเจอข้างหลังเจปาร์ค ตอนนี้น้องอยู่ที่วัดบ้านบึงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คุณหมอก็รอรักษาน้องให้อยู่แต่ต้องใช้เงินประมาณ 6,000 บาท รักษาเคสนี้จนจบสิ้นเลยค่ะ รักษาจนหายเลย แต่ใช้เงิน 6,000 บาท ซึ่งแพทไม่สามารถจริงๆที่จะรับเคสน้องได้ ตอนนี้ขอรับบริจาคค่ะเพื่อนๆ ใครมีจิตเมตตารบกวนช่วยชีวิตน้องด้วย เดี๋ยวแพทจะลงเลขที่บัญชีไว้ ช่วยน้องด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนเจริญเจริญนะ 5 บาท 10 บาทช่วยกันนะคะเพื่อนๆ ใครที่มีมากช่วยมาก ขอให้ครบ 6,000 ค่ะ แล้วแพทปิดรับบริจาคเลยค่ะ ขอเคสนี้เคสเดียวเพื่อนๆ เคสนี้ช่วยน้องหน่อย น้องเป็นมะเร็งค่ะเพื่อน สงสารน้องด้วยนะคะเพื่อนๆ น้องเป็นมะเร็งที่มดลูกค่ะ น้องเพิ่งโตเป็นสาวเอง แล้วก็ตอนเนี้ยต้องใช้เงิน 6,000 บาท แล้วก็หมอเขาจะรักษาให้จนหายขาดเลยค่ะ แต่ว่าเหมาจ่ายคือ 6,000 บาท ซึ่งแพทไม่มีกำลังจริงๆ เพื่อนๆ ช่วยกันนะคะ 5 บาท 10 บาท ใครมีกำลังเยอะให้เยอะนะคะ ได้บุญด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนเจริญเจริญ สาธุบุญค่ะ ยังไงก็บุญกุศลครั้งนี้ขอให้เจริญ